ครับ ต่อไปเป็นเครื่องถอนขน ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 15,000 เยนครับ คุณสมบัติก็มีใช้ถอนขน 0.5 มิลลิเมตรนะ ความยาวของขน กันน้ำได้ ปรับระดับได้3ระดับ อุปกรณ์ภายในมีอะไรบ้าง ก็มี คู่มือการใช้งานครับ คู่มือการใช้งาน แล้วก็ตัวเครื่อง นี่ครับ ลักษณะของ เครื่องถอนขน หมุนแล้วครับ หมุนติ้วเลย แรงมาก น่ากลัว ขนลงเนี่ย อุปกรณ์เสริมมีอะไรบ้างครับ เปิดดูข้างในดีกว่า มีที่ชาร์จครับ ซึ่งสามารถชาร์จได้ตั้งแต่ไฟ100 โวลต์ถึง220 โวลต์ครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้เป็นตัวถอนขนครับ พวกขนรักแร้ขนไรถอนได้หมดครับ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้โกนหนวดครับ โกนหนวดแล้วก็ตัดผม สามารถตัดผมได้ครับ ดีมาก เหมาะสมแล้วที่ราคา สมแล้วที่ราคาแพง ตัวนี้เป็นตัวรองครับ ไม่รู้รองอะไร น่าจะรองพวกนี้แหละ <coughs> สุดท้ายเป็นแปรงครับ แรงน่ากลัวครับ